เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเรามาอัปเดตความหวานที่น่าอิจฉากันดีกว่าค่ะ กับหนุ่มซันประชากรงานนี้มีโอกาสได้ออกงานคู่กับสาวต้นหอม แต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมคะเขายอมรับเต็มปากเต็มคำแล้วค่ะว่างานนี้เป็นแฟนกัน เขาจะรู้สึกยังไงกันบ้างไปฟังจากปากทั้งคู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็ไม่ได้ซ้อมอ่ะว่าจะตอบว่าอะไรจริงๆนะมันมันยุ่งจนไม่ได้ซ้อม
เออ
อาถามจริงเป็นแฟนกันไหมคะ
เอาเอาเอาซันก่อน
ยังไงให้ตีความจากการแปลอักษรหรือว่ายังไงคะ
ดูเราค่อนข้างจะห่วงใยกันตลอด
ปรึกษากันก่อนเปล่าปรึกษากันก่อน
หันหลังก่อนหันหลังก่อน
ผู้ชายเราเป็นผู้ชายเราต้องนำแล้ว
พี่หอมเป็นแฟนสำหรับผมเสมอครับ
ยังไงคะ
คือตอนนี้เป็นแฟนแล้วใช่ไหมคะ
ไม่คือเราก็เรียนรู้กันมาสักพักหนึ่งแล้ว มันถึงเวลาที่เราน่าจะไปด้วยกันได้ดี ครับ ก็ก็คบกันครับ
ชอบอะไรในตัวพี่หอมคะพี่ซัน
ไม่ได้เตรียมจริงๆนะคือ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 ยุ่งมากจริงๆแล้วเราก็แบบก่อนขึ้นเวทีเอ๊ะเราต้องต้องตอบนักข่าวว่ายังไงแล้วแล้วมันก็ตอนนั้นคือมันเสียงกลองมันมันดังไปหมดแล้วล่ะคืองานนี้มามางานด่วนด้วยนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็อ่ะเดี๋ยวจะตอบอะไรก็ก็ตอบไปเลย
อ่ะแล้วเขาแกบอกเขาเป็นแฟนเรารู้สึกยังไงบ้าง
เอ อดี
รับรับ
รับรับ เป็นแฟน
เออ
ก็ตามนะ คือหอมรู้สึกว่าซานเป็นคนดี แล้วเราตอนที่เราแบบสนิทกันเราก็รู้สึกว่า เออคนนี้เป็นคนดีนะเขาเขาไม่ได้เหมือนสิ่งที่เราคิดไว้ตั้งแต่แรก ตอนแรกคิดว่าแบบ playboy bad boy ก็กะคุยเล่นๆแหละอะไรอย่างเงี้ย แบบคุยก็เหมือนคุยทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอได้รู้จักมากขึ้นเราก็แบบติ๊กไปเรื่อยๆว่าเอ้ยอันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เหมือนมองผิดมองผิดไปทุกอย่างเลย ก็เลยรู้สึกว่าอยากมีคนนี้ไว้ในชีวิต แต่จะให้เขาอยู่ในสถานะไหน ถ้าเป็นแฟนแล้วเลิกกันน่ะ ก็ไม่เอาแล้วนะ เพราะมันก็จะเสียเสียคนรู้จักไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันนี้ก็เสียไปค่อนประเทศแล้ว โอ๊ยตลกขำๆ <laughs> ยอกยอก คือก็เราก็รู้สึกว่า เราไม่อยากที่จะทะเลาะกับคนนี้หรือไม่อยากไม่รู้จักคนนี้ ก็คุยกัน เขาเองก็ก็ก็ไม่อยากรีบมีแฟนแล้วเลิก เขาอยากจะมีแฟนแล้วเราคบไปตลอดทีนี้ ระหว่างที่เราศึกษากันน่ะ เราก็ไม่มั่นใจว่าเราจะเป็นแฟนกันได้ไหม เพราะว่าพอพอเริ่มสนิทกันเนี่ย มันก็จะมีนิสัยอะไรบางอย่างที่เรารู้ว่า อันเนี้ยมันไม่ตรง แล้วถ้าไม่ตรงความอดทนของปกติเป็นความความอดทนต่ำก็รู้สึกว่าถ้าไม่ใช่ก็ก็จะเชิดแล้วจะจะไม่ละอะไรอย่างเงี้ยบังเอิญว่าเขาเป็นคนที่สิ่งหนึ่งที่หอมชอบคือเขาเรียนรู้ที่จะปรับตัว หอมคาดไม่ถึงว่าคนที่อายุต่างกันกับหอมอ่ะจะปรับตัว เพราะว่าเรารู้สึกว่าเด็กก็คือเด็ก เขาประสบการณ์เขาไม่มีทางเท่าเราแน่ๆ แล้วเราต้องเป็นแบบฝ่ายเยาะประสบการณ์อะไรประสบการณ์ชีวิต เออ คือเรารู้สึกว่าโลกที่เราเห็นน่ะเขายังไม่เคยเห็น เขาไม่เคยเป็นผู้ใหญ่มาก่อน เขาจะไม่เข้าใจ แต่เราเคยเป็นเด็กมาก่อน เราจะต้องเข้าใจเขามากๆอะไรเงี้ย บวกกับช่วงนี้หอมใจเย็นขึ้น แล้วเขาก็ก็เรียนรู้ที่จะปรับตัว เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยมันเหมือนมันเห็นทางอะ แล้วยอมรับอย่างหนึ่งเลยว่า เสียงแฟนคลับมีผลมาก เหมือนเหมือนเสียงบิ้วของคนรอบข้างที่ที่เขาจิ้นอะไรเงี้ย มันทำให้เราแบบ เอ๊ะ หรือเรามองคนนี้เรามองคนนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ยอมรับว่ามีผลนะคะ กระแสของแฟนคลับ
จริงๆเราก็เคยเจ้าชู้มาก่อนอันนี้ยอมรับเลยแต่ว่าวันวันหนึ่งถ้าสมมุติเราโตขึ้นมาเรารู้สึกว่าเราอยากมีคู่ชีวิต ถ้าเราอยากได้คนดีเราก็ต้องดีก่อนครับผมคิดอย่างนี้คนเราถ้ามันรู้สึกดีๆกับใครครับถ้ามันอยากรักษาใครให้ได้นานๆเราก็ต้องปรับตัวให้ดีตามที่เขาจะดีกับเรา
ตอนแรกตอนแรกมันก็มีปัญหานะ เรื่องเรื่องการทำงานอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาจะไม่เคยเจอผู้หญิงแบบหอม
อืม ใช่
<laughs> เราก็เล่นเบอร์สิบด้วยเนาะเออ
เออ
ก็ต้องแบบให้ทำความเข้าใจว่า อันนี้คืองาน เขาก็จะคุยว่า limit อะคือแค่ไหน เขาแบบห้ามจับมืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีบ้าง หอมก็เลยเออไม่จับมืออย่างเดียวที่เหลือก็ซัดหมด <laughs> ไม่มีไม่มีก็คือมันก็จะมีคุยกันว่าเออกรอบของการทำงานอย่างนี้หอมก็จะอธิบายว่าเอองานคนจ้างอยากเห็นอะไรกับหอม ถ้าเรียบร้อยไม่ถึงหอมแน่นอน ก็ก็งานมันก็คงไม่มาจ้างเราอะไรเงี้ยกรอบงานหอมทำแบบนี้แบบนี้ซันต้องทำความเข้าใจก่อนแล้วหอมก็ให้ถาม เลยว่ารับได้ไหม เพราะถ้ารับเรื่องงานไม่ได้มันไปต่อลำบากมากๆเพราะว่างานสุดท้ายก็ต้องทำอะไรเงี้ยเขาก็จะเราก็เลยหาตรงกลางระหว่างกันว่าอ่ะ
ใช่
limit มันประมาณไหน ถ้าทำงานก็คือโอเคเขาไม่ว่า แต่ว่าถ้านอกงานกล้อง cut แล้วเนี่ย ถ้ามือมันยัง อันนั้นก็จะมีปัญหาละ
ลุ้นกันมาตั้งนานนะคะ งานนี้ก็ได้ฟังจากปากเจ้าตัวกันแล้ว ก็ต้องรอติดตามความรักของคู่นี้กันต่อไปและกันค่ะ ยังไงก็ขอให้คบกันนานๆ แล้วก็มีข่าวดีเร็วๆด้วยนะกันนะคะ เอาละค่ะ อัปเดตความรักของดารากันไปแล้ว แต่ว่าสำหรับช่วงนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว ช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ